โอ้ย โอ้ย โอ้ยเราฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม อย่าลืมควมพี่สอสั่งเด้อละนาง แล้วบัดนี้บัดเที่ยวฟ้าห้องทรง เสียงตึงพุ่นตึงพี่พี่หมอลำคิดหอดน้องอยากเห็นหน้าหำ หมอมพานัง หมอมพานัง เอ้ย โอ้ย น้อง เหลือบัดนี้ฟังเดอมวยผมคืนยืนฟังลำเป็นระเบียบคำเอ๋ยเงียบเงียบก่อนน้องลาหัดมาพี่ให้พี่ถาม เห็นสาวงามแดงต่อยดอกมาทางนอพี่บอหลายอำเภอกะบอพอแต่ตามน้องผู้ซื้อแดง แขวงอำนาจจนว่าเกียงสิหลายศอกหลายมุมซุ้มลานสาวเสริมสวยว่าบ่เห็นแม่แดงต่อย หันใจลอยอยู่ตรงหน้าโรงหนังเสลิมราชเมืองอำนาจกะบอกวงแต่แดงต้อยกะบอมี แล้วบัดนี้ขึ้นรถฟรีมาลงกำอำเภอเลืองบ้านเสียวเรื่องใช่เป็นนักร้องบ่เห็นน้องผู้ซื้อแดง ใช้เบิดแรงนั้นเจสันอดกัดฟันนั่งลงมาหินอ่อนคำเอ๋ยแดดกะบ่แดดฮอนกะบ่ฮอนแต่ไข่ข้าวดอกเทไหล จนพวกนั่งอยู่ไกลเอิ้นไปใส่เจ้าเป็นอย่างนี้แล้วสักมาคืออิดโลยสิเหือไหลแทนเท่า คุณลุงเอ๋ยผมตามสาวแดงต้อยแม่นคุณลุงน้อเห็นบ่คุณลุงว่าบ่พอพี่ล้านเศร้าดอกเก่ามอง จากหันแล้วละน้องไอ้ขึ้นสู่เมืองนครพุ่นแล้วพอคำสีสีสันคือบัดนาธิการเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์นครสารออกข่าวหาน้อแดงต้อย เอารูปเธอลงด้วยถ้าไปเห็นบอกแดงแน่คำเอ๋ยสำลันชัยอ้ายตามหาน้อแทบแย่จนผอมแห้งดอกจอยลง อาจนี้จากขันแล้วกะคงขึ้นสู่เมืองสกลพุ่นแล้วถามพนมพิลาบุตรว่าบ่เคยพันพอ พี่ใส่สักเห็นบ่คนขาวขาวร่างต่ำต่ำคำเอ๋ยไฟจับแก้มข้างซ้ายแม่แดงต้อยดอกเสือถึง ใส่สักว่าบ่พอมาถามพี่สานิดคิดว่าคุณคงเห็นสำปอยปูลงน้ำประกาศขายผมด้วยคุณพนมเวลาเที่ยงเรื่องหยังหยังแต่อยู่บ้านอภัยให้คู่สู่แนว สาวแดงเอ้ย โอ้โห เลี้ยวบัดนี้แดงเอ้ยจังเป็นป่ายไอเต้นสิวิ่งแลนน้อตามหานี่แล้ว แดงเอ้ยแดงขึ้นมาเลี้ยงลูกแก้วให้แอวจิตนมนี่แล้วลูกของเฮายังเด็กสิอ่อนเยาดอกยังหน่อย สำลันเทตามหาแดงแมวลูกไว้ทาง เป็นเวลา สามเดือนกว่าคำเอ้ย อาจนี้สำลันชัยแมวลูกไปทาเป็นเวลาสามเดือนกว่าคืนมาเถิดทุนหัวพ่อแม่ชายอยู่บ้านก็คอยน้อง อยู่สุวรรณ อยู่สุวรรณ โอ้ ละนา กำพา ห่างบ่นอน โอ้ย นอน แล้วบัดนี้ฟังเด้อสุมสาวจอยสอยบอยกำลังใหญ่ฟังพี่ไข่นอแปลงทางต่างใต้เติมตะเกียก กำลังเสริมเพศเพียงดอกเสริมแต่งทันสมัยนี้แล้วเจริญไว้โฉบงามนุ่มสิตามดอกคอยจอง ฟังเอาเด้อเด้อน้องบุญคุณพ่อกับแม่คำเอ๋ยเลี้ยงเฮามาตั้งแต่อ้อยตะพ่องได้ดอกใหญ่สูง หาผู้ป่าเฉียดกุ้งดอกเตียนตอนดอกนอนกำนี่แล้วพ่อแม่ท้อมน้อมใจตั้งแต่เฮาดอกยังหน่อย พ่อแม่คอยดอกเพี้ยนตุ่มถนอมเพียงทุกเศร้าคำทอละกำย่ำขอปอนหนาวฮ้อนบ่ได้เศร้า เลยบัดนี้พ่อแม่เลี้ยงลูกเต้าจนว่าใจเสมอกันนี่แล้วคุณอนันต์หาแนวซากะบ่ปุ่นนอปานเจ้า เขาเมื่อเป็นสาวแล้วอย่าลืมคุณพ่อกับแม่เฮาเด้อยามเพิ่นเฒ่าแก่แล้วสาวน้อยให้คอยเพียร ถึงสิทุกข์ยากเย็นในเจ้าคอยอดสาทำนี่แล้วสำลันชัยเป็นคนล้ำสิคำคืนดอกวันนี้ อย่าพอตีเตือนนายผู้ใหญ่ก่อนพ่อหูหอมที่ล้ำซ้อมเห็นมาทุกมือนี่ยันเป็นให้ก็แต่หลัง บัดนี้เพราะว่าคนเนื้อบ่ตั้งสิเจต่อศีลธรรมนี่แล้วแนวบ่ฟังคำสอนสิแก้มึนนอคืนเดือ คือดังคนนาติดเหล่า มัวเมาเอ้ย โอ้ บ่ฮู้เตือนคำเอ๋ย อาจนี่คือดังคนติดหล่อสิมัวเมาบ่ฮู้เตือนคำเอ๋ยเสียสติบ่ฮู้ฟื้นคุณแก้วบ่นึกฝัน เพราะฉะนั้นจึงได้กลั่นมาเป็นก่อนนี่แล้วอธิบายตามแนวทางสิป้องไปนอไขแจงมาแสดงหัวข้อดอกพ่อเป็นแบบอย่างสำลันชัยบ่แม่นสอนเด้อพี่น้องฟังแล้วให้ไต่ตอก อนุญาตเด้อพี่น้องถ้าบ่คองนอขินหูนี่แล้วสุดแต่ครูนอเขียนก่อนเพิ่นประพันธ์นอไว้สะกิดใจลุงป้าอาณากอดเพียงเล็กน้อยฟังเด้อสาวสำน้อยให้ฟังอาย พี่ผู้ลำ พี่ผู้ลำ โอ้ย น้อง